วันนี้มาเปิดรายการด้วยฝนตกอ้าวตกใส่แว่นมองคุณผู้ชมไม่เห็นแล้วตอนนี้ขอเช็ดแว่นก่อนนะครับวันนี้ผมมาเปิดรายการยามเย็นแบบนี้นะครับแล้วก็ฝนตกพอดีเลยเพราะว่าวันนี้ผมมีคิวที่จะมาดูรถผมคันหนึ่งที่ต้องบอกว่าเอามาแต่งกับอู่ของ เค ซี Garage ใช้ระยะเวลาประมาณ สาม เดือน ต้องบอกว่า สาม เดือนนี้เป็นการรอคอยในการทำรถ classic ไม่นานนะ แล้วก็มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นเวลามาตรฐานของการทำรถดีๆหนึ่งคัน เพราะว่าอู่นี้เนี่ยเขาได้รับมาตรฐานต้องบอกว่าแบบระดับประเทศอ่ะอ่านะครับ เค ซี Garage จำชื่อนี้ไว้เลยนะครับ ต้องบอกว่าทำรถ classic โดยตรง แล้วก็ทำรถ classic เยอะแยะมากมาย ด้านนี้ที่จอดอยู่ Karmann Ghia คันงามจอดมานานจนผุพังหมดแล้ว อันนี้ไม่ใช่ว่าเขาทำจากรถดีๆกลายเป็นสภาพแบบนี้ไม่ใช่นะ คือต้องบอกว่าเขาทำจากรถสภาพแบบนี้ให้กลายเป็นรถดีๆหนึ่งคัน ผมก็เลยจองคิวเขานานมากตั้งแต่เมื่อสามเดือนที่แล้ว จนวันนี้รถผมเสร็จเรียบร้อยโอ้ยดีใจดีใจดีใจมากวันนี้รายการ Classic Boy ก็เลยพาคุณผู้ชมนะครับมาเปิดรายการกัน พร้อมด้วยการที่จะพาคุณผู้ชมมาดูรถของผมในวันนี้อ่านี่คือคันนี้นั่นเองครับเอาไว้นะครับผมยกซุงยกอะไรแทนช้างไอ้บ้า <laughs> อ่าอันนี้ก็หนึ่งคันต้องบอกเห็นนะให้ให้ดูเลยฮะว่าใน garage แห่งนี้เนี่ยทำรถคลาสสิกเนี่ยมากกว่า ห้าสิบ คัน ตอนนี้ที่กำลังทำอยู่จุดเด่นก็คือเขามีช่างเฉพาะทาง คือไม่ใช่ว่าเอาเข้าอู่เนี่ยใครทำก็ทำไปมั่วๆซั่วๆนะไม่ใช่นะเพราะรถแต่ละคัน signature ของแต่ละรถเนี่ยมันแตกต่างกัน ที่นี่เขาบอกว่าสมมุติทำ Celica เอาช่างทำ Celica ทำไปเลยทำโฟกเอาช่างทำโฟกทำไปทำ บี เอ็ม เอาช่างทำ บี เอ็ม ทำไปทำ Karmann Ghia เอาช่าง Karmann Ghia ทำไปขนาดนั้นน่ะ garage ใหญ่โตแบบนี้อ่ะคุณผู้ชมเดินมาเลยครับเดี๋ยวตามฟิล์มมาผมเห็นรถผมแวบๆแล้วเฮ้ยต้องบอกเลยอะว่าโคตรสวยสุดมากสุดมากสุดมากเดินมาดูพร้อมกันเลยนี่คือ Celica ที เอ ยี่สิบแปด ของผมโอ้โหสวยงามมากครับสรุปพอไปถามปุ๊บเป็นรถคนอื่นว่ะ <laughs> ใช่เปล่าใช่เด็ผมผมเลือกสีนี้เฮ้ยนี่ทำขนาดนี้เลยเนี่ยต้องบอกผู้ชมเลยนะว่าไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับเพราะว่าหายไปเลยสามเดือนไอตอนเอามาเนี่ยต้องบอกว่าขยะดีๆนี่เองคือแบบสีนี่ผุพังเน่าไปแล้วอะคือแบบแย่เลยอะสภาพอะแต่ตอนนี้โอ้โหนี่อะไรเนี่ยมันสวยไงคือเราแบบเราตื้นตันใจที่เราได้เห็นมันเฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนจะชมรถตัวเองไปสวัสดีเจ้าของก่อนนะครับตามมารยาทและต้องบอกนะกระซิบนะทำนี่นะครับต้องบอกว่าแสนขึ้นนะค่าทำสีแต่ผมยอมเพราะว่ารุ่น ที เอ ยี่สิบแปด เนี่ยคือมันคือที่สุดของ Celica จริงๆ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เนี่ยคลองใจเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะมาโม้ให้คุณผู้ชมฟังสวัสดีก่อนเลย สวัสดีครับ พี่ก้อง สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆทุกคนครับผม เค ซี Garage นะครับผม ด้านในสวยงามแบบนี้ พี่ก้องครับ โอ้โห รถสวยมากเลย เพิ่งเห็น เพิ่งเห็น ต้องบอกว่าผมไม่ได้เจอลูกผม สาม เดือน ประทับใจมากเลยอ่ะ สวยมาก พี่ก้องเชิญเชิญเลยครับ เชิญเลยครับ แนะนำหน่อย แนะนำหน่อย ต้องกราบงามๆเลย ทำไมมันสวยขนาดนี้ครับพี่ นี่พี่ทำให้ผมเนี่ยมันเขาเรียกสีอะไรทำยังไงอธิบายหน่อยครับ
ครับผม อันนี้ก็เป็นสีเทา Lamborghini นะครับผมสียอดฮิตใช่
อ๋อเทาแลมโบ
ก็อันนี้ถ้าจะโดนแสงแดดเนี่ย ก็จะออกเกล็ดด้วยนะฮะ
อ่า อ่า
สีก็จะสวยใช่
แบบมีมุกหน่อยๆ
เป็นมุกเป็นเกล็ด
อืม
อันนี้มัน อ่า ไม่มีแดดก็จะประมาณนี้นะครับ ได้สองสีสองโทน แล้วแต่ความชอบ
ครับ ครับ
แต่ก็ เอ่อ เส้นสายอะไรอย่างเงี้ยก็ตามธรรมดาของ
ครับ
Celica นะครับ ก็
ยังไงครับจุดเด่นจุดเด่นยังไง
เดี๋ยวให้ดู
พี่ก้องเชิญฝั่งนี้เลยครับ
จุดเด่นอย่างรุ่น อ่า Liftback นะครับ Liftback ส่วนมากเลยตัวเนี้ย
ครับ
ถ้าช่างไม่รู้ก็เส้นสันตรงนี้จะไปโป๊ปิดหมดนะฮะอ่า
เออใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็จะมี
จากที่ดูรถมาเยอะๆนะคือเขาโป๊ปิดหมด
ครับผม
แต่นี่คือเหมือนเป็น signature ของมัน
อ่าก็เหลือคงเอาไว้ ใช่ ว่ารถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ หรือไม่เคยชน มันก็จะมีเส้นสายของมัน
โอ้โห
นะครับผม
เงาวิ้งขนาดนี้ แล้วก็สวยงามขนาดนี้
ครับผม
ต้องบอกว่าอันนี้คือในขั้นตอนในการทำสภาพรถตอนแรกของผมเนี่ยมันมาแล้วแบบมันคือมันน่าเกลียดมาก
ฮะ
พี่ก้องทำยังไงตั้งแต่แรกก็คือ ลอกใหม่หมด ขัดใหม่หมด
ใช่ครับ คือขั้นตอนคันนี้คือเราก็ตรวจพื้นผิวก่อนนะฮะ ว่า เอ่อ ผิวหน้าของมันเนี่ย มันควรจะลอกสีหรือเปล่า
ครับ
แต่คราวนี้เราตรวจดูรถฟิล์มเนี่ย ตอนมาค่อนข้างแย่นิดนึง
ครับ
สีก็แตกร้าวก็ได้ทำการลอกถึงเหล็กเลย
อ่า
แล้วก็ขัดให้มันขาวแล้วก็ปะผุ
ครับ ปะผุ
ปะผุเจอตัวไหนผุก็ไล่ปะหมดนะครับผม
ปะผุ กันปะผุเสร็จแล้วอะไรต่อ
ปะผุเสร็จแล้วเราก็ขัดเหล็กให้ขาว ขัดเหล็กขาวเสร็จแล้วเราก็พ่น
อ่า
เอ่อ เป็น wash primer กันสนิมไว้ก่อน แล้ว เรา
wash primer กันสนิม
ใช่แล้วเราก็พ่นก่อเหล็กของ พี พี จี นะครับ อันนี้ใช้ของ พี พี จี
อ่า มัน มันเหมือนมันเหมือนทั่วๆไปไหม
ก็คือของเยอรมัน ไม่ครับของ
เยอรมันมันจะดีกว่ายังไงครับ
เยอรมันนี่คือก็ส่วนมากถ้ารถคลาสสิกอ่ะ ก็แนะนำให้ใช้ของของดีหน่อยนึง
อ่า
นี่ใช้ของ พี พี จี ก็คือเนื้อเขาจะดีกว่าเป็นตระกูลตระกูลก่อเหล็กค่อนข้างจะเกรดสูงกว่านกแก้ว
อืม อ๋อครับ
นะครับผม ถ้าทั่วไปก็ระดับกลางก็อีพ็อกซี่
อีพ็อกซี่
ธรรมดาก็เป็นก่อเหล็กธรรมดา
อ่า พอเราทำสีเกาะเหล็กเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือ
อ่า สีโป๊ครับ
โป๊เลย
ใช่ครับ เป็นสีโป๊ เป็นสีโป๊ ทู เค ก็จะสีขาวๆ
ครับ อ่า
ขาวๆนวลๆนิดนึงเป็นทู
ครับ
เค นะฮะ อันนี้ถ้าเป็นสมัยก่อน ถ้าเราเจอก็พวกโป๊แดง โป๊อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยใช้กันแล้ว
เออ โบราณมากแล้วอย่างนั้น
ใช่ มันจะโบราณนี่ก็เป็น
ไอ้
ทู เค
ไอ้โป๊แดงนี่โดนแดดไปเดียวมันบวมเลยนะ
อ่า โป๊แดงใช่ ก็อยู่
มันไม่ค่อยทนอ่ะอ่า
อยู่ที่การเตรียมพื้น
อ่า อ่ะเสร็จแล้วพอ
ใช่
พอโป๊เสร็จปุ๊บก็มาเตรียมพื้น
ก็พอโป๊เสร็จแล้วเราก็เป็นสีพื้นละ
ทำสีรองพื้น สีพื้น
อ่าสีพื้น
อ่าสีพื้นคันนี้ใช้สีอะไรครับ
สีพื้นอันนี้เป็นสี อ่า ของสีดำเป็นของบอดี้นะครับผม
สีดำอืม
เป็นเฉพาะพิเศษ เพราะว่ารถคันนี้เป็นสี เทาแลมโบเราก็ต้องใช้สีรองพื้นสีดำนิดนึง
อ่า อ่าเอามาแมทกับสีดำ
ซึ่งตลาด ตลาดก็ไม่ค่อยมีขาย
อ่า
อ่าก็จะเป็นเฉพาะของบางยี่ห้อเท่านั้นที่ทำ
โอ้ นี่ฟิล์มเห็นนี่น้ำตาจะไหลเลยครับ มันสวยมากจริงครับพี่ก้อง เอาพอทำสีพื้นเสร็จปุ๊บก็มาพ่นสีรถเลย
อ่าสีพื้นเสร็จยังครับ
ยังเหรอ โอ้มันขั้นตอนไงต่อครับ
ยังครับ พอสีพื้นพื้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีขั้นตอนของเขาก็คือจะไล่จับตามด
อ่า
จะมีสีอ่าเป็นสีออกเขียวขี้ม้าเหมือนกัน
อ่าอ่า
อ่าไล่จับรอบคันเลย
อ่า
คือสมัยก่อนเนี่ยจะใช้สเปรย์ฉีด
ไอ้ตามดนี่เราจะไปจับมันทำไมครับพี่
อ่าเวลาเราพ่นหรือเราไม่จับมันเนี่ยมันจะมีเป็นคล้ายๆจุดๆเล็กๆคล้ายๆสุญญากาศอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อ โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค อ่า เห็นประจำ
ครับ
ต้องบอกเลยว่า เห็นประจำกับทุกรถที่ทำสี
คือ ใช่เพราะว่าช่างเขาขัดเนี่ยบางทีก็มองไม่เห็น
อ่า
ทั้งคันมันเยอะพื้นที่มันเยอะเขาก็เลยสมัยก่อนใช้สเปรย์ไล่พ่นแล้วก็ไล่ขัดแต่ของเรานี่จะเป็นอ่าสีอ่าโดยตรงเลย
อ๋อ อ่าอ่า อืม
สีจับจับตามมดเลยนะครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าคุ้มค่ามากครับ
ครับผมก็ไล่
กับสิ่งที่ได้เห็นครับ ทำรถมาเยอะครับพี่ก้อง แต่ว่ามันจะมีอย่างที่พี่ก้องบอกจริง มันจะเป็นตามด มันจะเป็นแบบเหมือนหยดน้ำ มันจะเป็นเหมือนไอ้ตัวอะไรที่มันแบบเงาเงาเป็นเหมือนน้ำมันหยดอะเต็มไปหมดเลย
ครับผม
แต่นี่คือเนี้ยบแล้วไม่เห็นเลย
ครับผม
อ่ะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วก็มาเรื่องของการรายละเอียดยาง การประกอบต่างๆ
ครับ
การเปลี่ยนน็อตต่างๆ
ใช่ยางอันนี้ก็เป็นยางของแท้เลย
อ่า ครับ
อ่ายางกระจกหลังนะ
ครับ
เป็นยางเบิกศูนย์แต่ได้ข่าวว่าเจ้าของเขาก็ซื้อมาแพงเหมือนกัน
อ่า <laughs> แพงแพง
ก็เกือบเกือบหมื่นนะรู้สึกเกือบหมื่น
สั่งมาแพงมาก <laughs> ยางอะไรไม่รู้ยางบ้าบอแล้วแพงแพงนะครับผม
ใช่หายาก ใช่หายากแต่ว่าก็หาได้ก็ถือว่าโอเค
ครับ ครับผม โอ้โหนี่แบบขอบคุณมากๆจริงครับพี่ก้อง
อยู่ทนเลย
มันมันสวยจนไม่รู้มันจะพูดยังไงเลยจำชื่อนี้ไว้เลยครับคุณผู้ชม ใครอยากทำรถคลาสสิกแบบตลาดบนๆนะ บอกเลย เค ซี Garage รับประกันการันตีจากผมเลย อ่ะแนะนำอู่กันหน่อยครับพี่ก้อง
ครับผม
ตอนนี้มีรถรุ่นอะไรบ้างที่ทำอยู่ พาชมหน่อยครับผม ของฟิล์มนี่เดี๋ยวฟิล์มให้คุณผู้ชมชมทีหลัง เขาต้องเอาไปทำภายในต่อครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมต้องเอาไปทำภายในต่อเพราะว่าเนี่ยพอพี่ก้องเขาทำสีเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมเขาเก็บเงาให้หมดเลยดิ เงาวิ้งเลยครับ แล้วภายในมันยังมันยังห่วยอยู่ก็เลยยังโชว์ภายในไม่ได้
โอ้ยก็สวยแล้วนะ
มันมันมันไม่ตรงรุ่นเขาเรียกมันไม่ตรงรุ่น แผ่นปลอม คอนโซลกลางปลอมนะครับผม มันยังมีอะไรที่มันไม่ใช่รุ่นของมันอยู่เยอะมาก เดี๋ยวผมจะต้องเอาไป renovate ใหม่นิดนึง แล้วเดี๋ยวค่อยโชว์รถกัน แต่วันนี้คือเรามาแนะนำอู่สีที่ได้รับคุณภาพแบบนี้ แล้วดูเขาทำครับ ทุกอย่าง perfect หมดนะครับ เงาแวบหมดเลย เก็บเนี่ยจุดตอกจุดอะไรน็อตเนิร์ดเปิดห้องเครื่องโชว์หน่อย ก่อนจะไปรถคันข้างใน นี่เป็นไง ดูครับดู นี่น็อตเนี่ยนะครับเขาเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย ยางรองก็ทำให้ใหม่อยู่ดี นี่ถ้าใจดีมากกว่านี้น่าจะเปลี่ยนเครื่องให้ด้วยนะครับผม แต่ว่า <laughs> <laughs> ขอขอให้ขอ ขอต่อหน้า <laughs> โอเค อ่ะ มาด้านในกัน โอ้โห เพียบเลย นี่รถโฟล์กเต่า จุดเด่นของที่นี่คือยังไงครับ รถแต่ละรุ่นจะต้องใช้ช่างที่เฉพาะทางเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้ก็เอ่อส่วนมากเลยก็ช่าง Celica ก็จะมีโดยตรงเลยเป็น
อืม
Celica รู้สัดส่วนทรง
อ่า
นะส่วนรุ่นอื่นอย่างเช่นโฟล์คเต่าเนี่ยก็
อ่า
จะมีช่างรถเต่า
โอ้โห
คือทำคันหนึ่งก็ใช้เวลานิดนึงอ่า
Corolla เค อี ก็เฉพาะทางอีก
ใช่ใช่ครับก็จะเป็นช่าง classic retro อะไรอย่างนี้ประมาณนั้น
โอ้โห นี่ Celica เยอะมากนะ ของฟิล์มหนึ่งคัน อันนี้หนึ่งคัน อันนี้รุ่นเดียวกัน ยี่สิบเจ็ด
อ่าอันนี้
ยี่สิบแปด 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 นี่เลย บี เอ็ม ที่บอก
ใช่ครับ
บี เอ็มสวัสดีครับพี่ๆครับสวัสดีครับผม
นี่ บีเอ็มสองศูนย์สอง
อ่า นี่มาถึงส่วนของ บี เอ็ม สองศูนย์ศูนย์สอง
ใช่ครับ
อันนี้คือรถในตำนานเหมือนกัน ตัวนี้เป็นตัวเทอร์โบ
อ่า
ไฟ ไฟหลังแบน ไฟหลังเหลี่ยมเขาเรียกไฟหลังเหลี่ยม
ใช่ใช่
อันนี้ใช่ไหมที่บอกฟิล์มว่าสี
ใช่อันนี้เป็นสีเกาะเหล็ก
รองเขาเรียก สีก่อเหล็ก
ครับผม
สีเขียวขี้ม้าแบบนี้
ใช่ครับของ พี พีซี
ไม่ค่อยเห็นนะแบบเนี้ย
ครับแพง
เออ อ๋อ อ๋อ มันแพง
ใช่ครับแพงแพงคนไม่ค่อยใช้
อ๋อ ผมก็ว่าแล้วไม่ค่อยเห็นเพราะมันแพงนี่เอง อ่า นี่มา บี เอ็ม ก็มี และในส่วนฝั่งนั้นก็เป็น Celica ยี่สิบสอง
อ่า Celica
โอ้โห สุดยอดมาก ถามครับผมในอู่เนี่ยครับ นอกเหนือจากทำสีปะผุมีงานด้านอื่นๆไหม อย่างเช่น เอารถจากเมืองนอกมาแล้วก็เอามาแบบประกอบให้ทั้งคันใหม่ เปลี่ยนซ้ายมาขวาทำด้วยไหมครับพี่ก้อง
ก็มีครับ อันนี้มีเหมือนกันใช่ก็มีทำเป็นเอ่อคล้ายๆกับรถแปลงบางคนอยากได้ซ้ายมาขวาอะไรอย่างงี้ก็ทำได้รับทำ
อ่า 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 แต่ตรงตามกฎหมายนะไม่ใช่ว่าไปไปดัดแปลงผิดกฎหมายไม่เอา
ใช่
อ่า อันนั้นโอเค นี่เข้าใจเลย ห้องอบสีก็มาตรฐาน ต้องบอกเลยว่า เค ซี Garage นี่ครบทุกด้านเลย เว้นแต่เครื่องยนต์กับช่วงล่าง แต่ไม่ใช่ว่าที่นี่ไม่ทำ แต่ว่ามีอู่ partner อ่า ใช่ไหมครับพี่ก้อง
ใช่ครับมีเป็นพวก
เออ
Freelance มาทำให้ถึงที่
ใช่ เออ ก็แค่ส่งรถมาเนาะ
ใช่ใช่รถมีปัญหาก็ทำได้จบได้ที่นี่เลย
พอสีเสร็จ อ่า คันนี้ต้องบอกเลยว่าของฟิล์มเนี่ยก็ได้รับการดูแล เพราะว่า เอ่อ แม้ว่าที่นี่ไม่ได้มีอู่เครื่องกับช่วงล่าง แต่พี่ก้องส่งไปทั้งหมดเลย
ครับ
เสร็จสมบูรณ์ขับกลับบ้านได้แบบหล่อๆ นี่ อ่ะ วันนี้ขอบคุณพี่ก้องมากๆเลยนะครับอ่ะพี่ก้องฝากอะไรถึงคุณผู้ชมนิดนึง
ครับขอบคุณครับ ก็
ว่าเอา เอาหัวข้อนี้หลักๆเลย รถคลาสสิกเนี่ยมันน่ากลัวไหม มัน มันน่าเก็บ มันน่าเล่นยังไงบ้างพี่ แนะนำหน่อยจากมีประสบการณ์
คืออ่าครับผม คือรถรถคลาสสิกเนี่ยก็ต้องเตรียมใจไว้นิดนึงเรื่องเอ่องบประมาณนะครับผมว่ารถคลาสสิกรถเก่าไม่ว่าจะแพงหรือจะถูก
อืม
ทำราคาเดียวกันหมด
ครับ
ใช่คราวนี้เวลาจะทำก็ต้องเตรียมงบไว้หน่อยนึง
ครับ
แล้วก็เวลาซื้อเนี่ยฝากข้อคิดไว้นิดนึงว่าเวลาเราจะซื้อรถเก่าสักคันนึงหรือรถคลาสสิกเนี่ยเราอย่าไปมองว่าราคาถูก
อ่า
เราดูที่ตัวถังดีไว้ก่อน
อ่า
เพราะว่าถึงถึงเวลามาทำแล้วเนี่ยการทำตัวถังเนี่ยแพง
อ่า
แพงกว่าการทำสีด้วยซ้ำนะฮะเพราะว่าเรื่องปะผุเรื่องทรงอะไรเงี้ยเรายอมจ่ายเพิ่มอีกนิดนึงเพื่อเอาตัวถังสวยๆไว้ส่วนสีเนี่ยมันเก็บทีหลังได้ไม่ไม่ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่
อ่าจริงจริง อ่า อืม โอ้โหขอบคุณมากเลยครับ
นะครับผม
อ่า ฝากอีกทีนะครับ เค ซี Garage อยู่ที่ไหนครับ
เค ซี Garage นะครับก็อยู่ตรงดอนเมืองนะครับถนนสงประภาอยู่ติดถนนตรงนาวงประชาพัฒนาห้านะครับผม
ครับ
ก็แวะเวียนมาได้ครับถ้ามาไม่ถูกก็โทรมาเบอร์
ได้เดี๋ยวผมขึ้นให้
อ่าศูนย์แปดหนึ่งแปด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 ศูนย์แปดเก้าครับผม
ขึ้นรายละเอียดให้เลย ได้ครับผม ขอบคุณพี่ก้องมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับฟิล์มสวัสดีครับ
ครับผมครับ อ่า ให้พี่ก้อยพักผ่อนก่อนนะครับ เรามาต่อกันต่อนะฮะ ก็คือพูดถึง Celica นะครับ ในวงตระกูลของ Celica นะครับ ที่น่าเก็บน่าเล่นที่สุดเนี่ย เขาบอกว่าเก่าสุดนั่นก็คือ Celica ที เอ ยี่สิบสอง แล้วก็มา ที เอ ยี่สิบสาม แล้วข้ามกระโดดมาที่คนนิยมมากเลยนั่นคือ ที เอ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ ที เอ ยี่สิบแปด คันนี้นะครับ คันนี้ที่ผมบอกว่าผมเนี่ยต้องเอามาใส่ใจรายละเอียดจริงๆ เพราะว่าผมชอบ body มันมาก มันเป็น body ที่สวยแล้วก็หาได้ยาก เพราะ ที เอ ยี่สิบแปด เป็นรถที่นิยมมาก และผมก็เลยคิดว่าเอามาที่ เค ซี Garage ให้เขาทำให้ดีๆไปเลย อย่างที่พี่ก้องก็บอกเมื่อสักครู่นี้ว่าทรงอะไรเนี่ยมันสำคัญมาก ถ้าเราทำทรงรถไม่สวย รถนี่หมดค่าหมดราคาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัว แต่ว่าคุณผู้ชมต้องดูดีๆ เวลาจะมองหารถดีๆสักคันหนึ่งเนี่ย มันควรจะมองหารถที่ทรงสวยอย่างที่เขาบอกนะครับ เอามาดูคันนี้ นี่ฮะ โลโก้อยู่ครบนะครับ อ่า ก็จะเป็นมังกรเนี่ยนะครับ หรือที่เขาเรียกว่าโลโก้ แล้วคนเรียกนะ มังกร เอ่อ นกบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับ อ่า ตัวเนี้ยนะฮะ แล้วก็ด้านหลังนะครับ นี่โครเมียมชุบใหม่นะครับ ภายในก็เมื่อสักครู่นี้ที่ฟิล์มบอกไปนะครับผม ก็ผมต้องเอาไปทำนะครับ ห้องเครื่องสีสันต่างๆ รูปทรงสวยมาก เรียบร้อยแล้วแหละคุณผู้ชมครับ เพราะว่าวันนี้ภายในยังถ่ายให้ดูไม่ได้ไง มันยังไม่สวย วันนี้ก็ชิ่งกันเลยดีกว่าเนาะ เพราะว่าสีสวยแล้ว ต้องบอกเนี่ยมันเงามากเลยอะ คือจับง่ายๆเลยนะ รถที่ทำแบบเนี้ยบกับรถที่ทำธรรมดาธรรมดาเนี่ย เราเห็นแบบเราเห็นคาตาเลย คือเรามองง่ายๆเลยความหยาบของสีกับความที่แบบมันสมบูรณ์แบบแล้วเขาเก็บรายละเอียดให้เราแบบเนี้ย คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปจริงๆครับ